มาสัมพุทธัสสะ
สบายดีเด้อจ้าพี่น้อง ทักทายสบายดี
นะโมตัสสะ
มื้อนี้ลงมาใส่บาตร
ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
วันศีลวันพระ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตาติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตาติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสมนังนิสิตัง ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพพุติยันติทัสมาสีลังวิโสทะเย
นะทำไมคุณพี่จืดจังเลยวันนี้
ตื่นสวย
<laughs>
พี่ชายอยู่บ่
น้อยหนึ่ง จางมากเลย ตะวันสบายดีป้ายุง อ้าวข้าแต่กิน สบายดีป้าลุงนะแม่ แล้วหมอนี่ ลืมนะละถ่ายอันผู้สาวสวนอ้อยนะยังบ่ได้ถ่ายเลย <laughs> <laughs> น้องพายเงินพี่น้อง ว่าที่เจ้าสาว ว่าที่เจ้าสาวเด้อ
สาธุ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 
ไปยังเลย
สาธุ
ไปเข้าห้องน้ำ
อันนี้ก็
น้องไผ่ <laughs>
มาเนาะ
น้องเทพไทยไข่ คุณพี่ก็เลยหิวนอนตื่นสวยจ้า
พุทเทกุกัมมังปะคะตังมะยะยัง พุทโธปฏิคันหาตุวาจายันตังกาลันตาเลสังวาหิตุงวะพุทเท กายเยนะวะจายาวะเจตัสสวะ ธัมเมกุกัมมังปะคะตังมายะยัง ธัมโมปฏิคันหาตุอาจายันตังกาลันตาเลสังวาหิตุงวะธัมเม กายเยนะวะจายาวะเจตัสสวะ ธัมเทกุกัมมังปะคะตังมายะยัง สังโฆปฏิคันหาตุอาจายันตังกาลันตาเลสังวาหิตุงวะสังเฆ
ตอนนี้เขาก็ใส่บาตรแล้วเลยพี่น้องเอ้ย น้องไผ่ ผู้สาวสวนอ้อยพี่น้องมาจากมือเลยก็ <laughs> ว่าที่เจ้าสาวนะคะ ว่าที่เจ้าสาวน้องไผ่เงิน บรรยากาศพี่น้องพ้นกำลังลงเม็ด ฝนสิตก ฝนตกได้คืนนี้ เมื่อคืนนี่ฝนตก ก็สิมาเทนะ เมื่อคืนนี่ฝนตกแห้งแห้ง สุ่มเย็น กันทั่วหน้า เนาะ หมักม่วง ฮะ อยู่น้ำยาอยู่น้ำเอื้อย <laughs> บรรยากาศมื้อนี้พี่น้อง ยังครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือเก่า ตอนนี้ต้นยางเฮากระปงใบอ่อนงามงามพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เฮาก็มาแต่วัดเลยพี่น้องเอ้ยมาสิมาอั่น พาเด็กๆไปส่งโรงเรียนเอาน้องมะนาวเกิดบ่ใส่สบายดีปะลุงในลูก นะ มีหยังบัดนี้ สบายดีปะลุง สบายดีปะลุง
สวัสดีปะลุง
นะอีหล่าบ่ได้ลงใส่บาตรนำแม่ซ้ำ ถุงยางบ่มีถุงยางในหันเบิดแล้วบ่ เวลาอัน อันน่ะ ฝนตกคืนน่ะก็บ่จะมันยังงาไหม มะม่วงมะม่วงก็หล่นพี่น้องมะม่วงก็บ่จับน่ะมี ปกติมันสิดกกว่านี้เนาะ ฝนตกเมื่อคืนนี่ก็แบบ มีหยังฟูลงมาหกแฮง แล้วเราก็สิไปเปลี่ยนสุดไปส่งเด็กๆไปโรงเรียนมื้อนี้วัน วันพฤหัส แล้วก็สิเมื่อแก่เอาขาวมาสีเลยพี่น้องมื้อนี้ ปกติวันศีลบางคนมันก็บ่สีขาวแต่มื้อนี้ หากที่เพิ่นนั่นคาร่ำแต่แท้แม่นวันศีล ศีลดับแต่มื้อนี้เป็นวันศีลเพ็ง วันศีลเพ็งมีลูกค้าโทรบอกว่าบ้าวขาวเนี่ยเด้อเขาก็จะได้เอาสเล้งเมือมาส่งเด็กๆไปโรงเรียนจ้า โอเคจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ ครับก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์
กดแชร์กดติดตามให้น้องไว้นะเด้อ
เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า บ๊ายบาย เอาบุญนำกันเด้อมื้อนี้เด้อ